สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับแล้วก็ขอสวัสดีคุณยายเพนด้วยครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมก็มาติดตามความฝันของคุณยายเพนครับอ่าในงวดล่าสุดที่คุณยายให้แนวทางเนาะอ่าตอนนั้นที่ผมมาทำคลิปของยายเลขก็เข้าเนาะ
เข้าอยู่ตอนนั้น
ที่ว่ายายเลขเก้าศูนย์บ่อยคุณยาย
เก้าศูนย์หรือเก้า บอตอนนั้นฝันเห็นไก่เด็กตัวหนึ่งฝันเห็นไก่เด็กตัวหนึ่งมันก็เป็นเก้าหนึ่ง
ครับ
เลขงวดที่ออกเก้าหนึ่ง
นั่นแหละ
ใช่ครับแล้วก็ไม่ได้มาตามก็หลายงวดแล้วเนาะยายเนาะ
จ้า
ครับวันนี้ครับก็เลยแวะเข้ามาหาคุณยายครับแล้วก็พอดีคุณยายก็บอกว่าฝันแล้วเนาะ
ฝันแล้ว
ครับ อ่าเดี๋ยวค่อยเล่าให้ เอฟ ซี ฟังเนาะยายเนาะ
จ้า
ครับแล้วมื้อนี้คุณยายเพ่นเฮ็ดหยังอยู่ครับผม
ยังนี่บอก
ครับ
เมียนของเมียนกระป๋องกระเป๋า
ครับ ก็คือเก็บบ้าน
เก็บบ้านกวาดบ้านทำความสะอาดนะในห้องลูกบ่อยู่เด้
ทำความสะอาดแม่นบ่ครับ อ๋อครับ ครับ ไอ้มารอบนี้คืองามขึ้นแท้ครับคุณยาย
งามอยู่บ่
ครับ ดูหน้าตาสุขภาพดีขึ้นกว่ารอบที่แล้ว ครับ
แต่ก่อนมันนอนบ่ค่อยหลับนะลูกเดี๋ยวนี้ก็นอนหลับแน่ลูกมันซื้อวิตามินมาให้กินนะ
อ๋อ อ๋อถึงว่า ครับ
ก็เลยนอนหลับทับชิดบัดนี้
อืม
ที่บ่มันพ้องปากเห็นปากพอ
ก็คือ ครับครับคือพักผ่อนเต็มที่บ่ครับคุณยาย
จ้าเดี๋ยวพักผ่อนเต็มที่อยู่
แล้วกินข้าวกินปลาแล้วบ่ครับคุณยาย
กินแล้วลูก
อ๋อครับครับ
กินอิ่มแล้วพอดีก็พอเลยไปขนกระเป๋าหาอันบัตรลูกก็แล้วบ่เห็นอยู่นั่น
ครับ โอเคเนาะเดี๋ยวให้คุณยายเว้าเรื่องเล่าวความฝันให้
จ้า
เอฟ ซี ในช่องของเขยอีสานใต้เพิ่นได้ฟังแล้วก็ได้พิจารณาเบิ่งนำกันเนาะคุณยายเนาะครับ
จ้า
อ่าคุณยายฝันตั้งแต่คืนมื้อใดครับ
โอ้ยฝันได้สามสี่มื้อแล้ว
สามสี่ วันแล้ว
จ้า
อ่าเห็นเห็นคุณยายบอกผมว่า อ่าหลังจากที่ฝัน สามสี่ มื้อที่แล้วแล้วก็มื้อคืนก็มาฝันอีกบ่ครับ
เมื่อฟื้นก็มาฝันอีก
โอเคครับ
ฝันว่าอันได้เงิน
ครับ เดี๋ยว
ฝันว่าอันเขาเอาเงินมาให้นะ
ครับเดี๋ยวให้คุณยายเว้าฝันที่ว่า
เออ
สามสี่ มื้อคุณก่อนเนาะ
เอาก่อนเนาะ
ครับคุณยายฝันว่าจังใดนะครับ
ยายฝันว่าอัน
ครับ
ได้เงินนั่นสามเหรียญ เออมันเป็นราชการที่เก้าว่าเพิ่นเพิ่นตายไปแล้วเนาะ
ครับ
บัดนี้ยายก็เลยเบิ่งเลขเพิ่น
อืม
เออเบิ่งเลขเพิ่นมันก็หาโอ้ยเออเลขสามตัวมันก็หาหาหนึ่งเจ็ดเนาะ
ครับครับ
หาหนึ่งเจ็ดเลขสามตัวพศเพิ่นนั่นล่ะพศในเลขในเงินน่ะนะ
ครับครับ
ก็ว่าเบิ่งอีกก็ราชการที่เก่าคือเก่าว่าสิเนาะแต่มันยังมีสามเหรียญจักสิสิว่าจังไดวะ
ครับ
มีสามเหรียญเนาะก็เบิ่งแล้วเบิ่งอีกไดเงินนั่น ก็ได้เอาของเจ้าของคืนที่เก่าอยู่ดอกบ่บ่ได้ไปให้ผู้ใดนะเงินตัวนั้นน่ะ
ครับ
แต่ว่านับแล้วนับอีกก็สามเหรียญตัวเก่าอยู่ ว่าห่วยราชการที่เก่าตัวนี่ก็เว้าอยู่ผู้เดียวเนาะในความฝันน่ะนะ
ครับ อืม
บาดนี้ก็ ก็บ่บ่หลายเด้ก็เบิ่งแล้วแล้วก็หูเมื่อเลยนะ
ครับครับ
เออหูเมื่อขึ้นเลยก็จำได้เลยเท่าเท่าจะนี่ล่ะ จนได้เขียนไว้นะ ว่าได้สามเหรียญกูจะซื้อสามเก้าหรือกูจะซื้อสาม <laughs> ว่าจะซื้อจะซื้อเก้าว่าว่าจะซื้ออันตัวอันตัวเลขน้ำไหน
ครับ
เออตัวเลขตัวนั้นมันก็อันหาเนาะ หาหนึ่งเจ็ดแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มาที่นี่อันเฮากับแปลเอาตัวอันตัวสามเหรียญน้ำดีก็คิดว่าราชการที่เก่ามันสิเป็นเก้าสามหรือว่าเก้าสามหนึ่งแม่นบ่ล่ะหรือสิเก้าสามศูนย์ก็แล้วแต่สิแปลเอานะ
ครับ
เพราะว่ายายก็อันเท่านั้นล่ะเพราะว่ามันบ่บ่ได้เบิ่งไปหนานะมันก็มีแค่นั้นเอง
อืม อืม
เออ
ก็คือคุณยายเห็นเลขในเหรียญ
เออเห็นเลขนี่เหรียญ
สองห้าหนึ่งเจ็ด
จ้า
แล้วยายก็คิดว่ายายเห็นเลขเห็นเหรียญสามเหรียญ
มีเหรียญสามเหรียญ
คุณยายก็เลยจะตีเก้าสามศูนย์
ที่เก้าสามศูนย์
ค่ะอันนี้อันนี้ฝันแรกเนาะ
กัน จ้า
ครับ
ค่ะ
อ่า คือคุณยายนี่เนาะครับ อ่า ฝันว่าตะของเก็บเหรียญได้
จ้า
สามเหรียญเป็นเหรียญพญาครุฑ
สามเหรียญ คุดละ
เนาะ
เบิ่งปีนทองเพิ่นมันเบิ่งก็เป็น
ครับ มีสามเหรียญ
คุด
เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้า
ราชการที่เก้า
ครับ แล้วคราวนี้คุณยายนะเห็นเลขที่เหรียญก็คือ อ่าห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
ครับแต่คุณยายบอกผมว่าเหรียญเนี้ยมันเหมือนเหรียญของตัวเองที่มีมีอยู่จริงๆ
แม่น เออมีมีอีหลี
ครับ ครับ แต่เหรียญที่บ้านเนี่ยมันเป็นสองห้าหนึ่งเจ็ด
สองห้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
นั่นแหละสี่ตัว
แล้วคราวนี้ คุณยายเห็นเลขก็คือสองห้าหนึ่งเจ็ดที่ให้ผมลงให้เนาะครับ
สองห้าหนึ่งเจ็ดจ้า
แล้วคุณยายตีเลขเพิ่มเติมให้เก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์
หรือว่าเก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่ง
แต่ยึดเอาเก้าสามศูนย์มากกว่า ใช่ไหมครับคือคือให้ผมลงตัวนี้เนาะ
แล้วแต่เออแล้ว เออแล้วแต่เอาแล้วแต่อันนี้เอานะ
ครับ ครับ อ่า ก็มีประมาณนี้ความฝันนี้เนาะ
อ่า
แล้วเห็นคุณยายบอกว่า คุณยายมาฝันเมื่อคืนนี้อีก
ฝันเมื่อคืนนี้อีก
ครับ คุณยายฝันว่ายังไงนะครับ
ฝันว่าเขาเอาตังมาให้เต็มกระเป๋ามีแต่แบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบเนี่ยก็เอาออกจกออกมาดูก็มีแต่แบงค์ห้าร้อยกับแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยไม่รู้ว่ามันได้เท่าไหร่ไม่ได้นับดู
อ๋อ ครับ
เลยใส่กระเป๋าไว้คืน
อ๋อ
คิดว่ามันจะเป็นมันจะเกี่ยวกับสิ่งที่เราฝันเห็นไอ้
ฝันแรก
ฝันแรกไหมล่ะ
แล้วก็ฝันแรกเห็นบอกว่าซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
ซื้อไว้แล้วสองใบ
ครับ ก็เลยคุณยายก็เลยคิดว่าฝันแรกน่าจะเข้าแล้ว
นั่นแหละคิดว่าอย่างนั้นแหละ
ใช่ไหมครับ อ๋อ
จ้า
ก็เลยสิว่าสิยึดเอาตัวเลขนี้เลย
จ้า
เอาตัวนี้เนาะ นี่ครับท่านผู้ชม ครับ
คุณยายเห็นเลขในเหรียญ
ครับ
สองห้าหนึ่งเจ็ด
ใช่
บังเอิญมาตรงเลขมาตรงกับเลขเหรียญที่ยายมีเหมือนกัน
มีอยู่
ใช่
ค่ะ
เป็นเหรียญพญาครุฑเหรียญสมัยเก่าเนาะยายเนาะ
เรียนสมัยเก่า
ของรอเก้าเนาะ
ครับ ครับ มันมันเป็นเหรียญห้าบาทหรือว่าสิบบาทครับคุณยายเป็นเหรียญห้าบาทครับท่านผู้ชม
ห้าบาท
ครับ อืม ก็ลองอ่าวิเคราะห์ดูด้วยกันเนาะ
ลองวิเคราะห์ดูลองซื้อดูเผื่อมันถูกเนาะ
ครับ ครับ เพราะว่าเวลาผมมาหาคุณยาย คุณยายก็บ่เคยฝันในลักษณะแบบนี้เนาะครับ
บ่จ้าบ่บ่เคยฝันแบบนี้
อันนี้ก็ฝันดีมากเนาะเห็นได้เหรียญ
อืม ครับ เป็นมงคลด้วย
แล้วก็เห็นเลขด้วย
ฝันเห็นเพิ่นก็ว่า
อืม
อันสิบุญมีอยู่บ่ว่าสิถึงเลขบ่คือเดียว
จ้ะ
คุณยายตีเพิ่มด้วยค่ะ
นี่ครับอันนี้เลขที่เห็นครับท่านผู้ชมสองห้าหนึ่งเจ็ดที่เหรียญอ่ะก็คือคุณยายเห็นอยู่แค่เหรียญเดียวเนาะ
จ้าเขียนเหรียญเดียวแต่สองเหรียญมันไม่ได้ดูไม่ไม่ไม่ได้เห็นมัน
ครับ ครับ ครับอันนี้ตีเพิ่มเติมคือเก้าสามศูนย์ระวังหกสามศูนย์ไปด้วยครับท่านผู้ชม ครับก็ตามนี้เลยเนาะยาย
จ้า เออตามนี้แหละ
ครับ ที่แน่ๆคือตัวของคุณยายเองก็ซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้แล้ว
เก็บไว้สองใบ
ครับเพราะว่าคุณยาย
ไม่ใช่ให้เงินสดเขาหรอก เซ็นเขาไว้ก่อน
เส้นก็ ครับ
เซ็นเขาไว้ก่อน
อันนี้คือเขาเอิ้นว่ามักการเสี่ยงโชคของแท้เนาะยายเนาะ
อ่าจ้า
ครับ
คุณยายกลัวเลขมันจะหมดก่อนที่ฝัน
ยายมันหมดแหละ
ค่ะก็เลยดึงไว้
อืม เพราะตัวของคุณยายเองก็เว้าสู่ผมฟังตลอดเนาะแต่ก่อนคือถือเลขดุ
จ้า
ครับ
ถึงดูที่แต่ก่อน
ครับ
แต่คุณยายมั่นใจว่าฝันเห็นเหรียญรัชกาลที่เก้าคุณยายจะโชคดี
ครับ
ใช่ไหมคะคุณยาย
คิดว่าอย่างนั้นแหละว่าจะโชคดีแหละ
คุณ คุณยายคุณยาย
ฝันเห็นเห็นไอ้เหรียญที่เก้าก็แกก็เสียไปแล้วเนาะ
ครับ
ไม่รู้ด้วยว่ามันจะเป็นเป็นอะไรล่ะมันจะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เป็นเก้าศูนย์หรือ
แต่จริงๆ
แต่
เปล่าอะไรล่ะ
วันนี้คุณยายนะอยากจะเอาเหรียญมาโชว์ด้วยที่มีเนาะ
แต่หาไม่เจออยู่นี่
แต่คุณยายไปตามหาแล้วไม่เจอ
หาคนคนอยู่
จริงๆจริงๆอยากจะเอามาให้เอฟ ซี ดูเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ
แต่คุณยายมั่นใจว่าจำได้ว่าเลขมันตรงกับเลขในฝันแน่นอน
ครับ
แมน
ยายแล้วไอ้เลขที่ยายว่าเนี่ยมันเป็นเหรียญห้าเนาะแล้วเป็นของรัชกาลที่เก้า
เหรียญหา รัชกาลที่เก้า
มันสิเป็นเก้าห้าศูนย์บ่หรือว่าจังใด
นั่นที่ระยะก็ขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่าอันแต่ว่าได้ได้อันนี้อยู่ได้
มันตีได้หลายอย่างเลยเนาะ
ได้ได้ติ๊กไว้อยู่ได้นี่เก้าห้าศูนย์ติ๊กไว้อยู่ได้สิบ่ถิ่มได้สิซื้อเลขอันนั้นนะ
อ๋อ มีมี ติ๊กไปแล้ว
ติ๊กไว้อยู่
ครับ
สิซื้อเลขผลน้ำน้ำเมียกแม่ยายอินผลนะกำนันอินผล
อ๋อครับครับเพราะว่ามันตีได้หลายอย่างเนาะยายเนาะแต่เฮาก็ยึดเอาเลขที่เฮาเห็นไว้ก่อน
เห็นผล ที่ได้หลายอย่าง แม่นยึดเอาตัวนั้นเลยก่อน
ตัวตัวหลัก
แม่นตัวหลักมันตัวหลักที่เห็น
ตัวหลักที่เห็น ครับ
ตัวนี้เขาก็แปลเอาที่ราชการที่เก่า
แม่นครับ อืมมันมันสามเหรียญ
มันมีสามเหรียญเด
บางทีก็อาจจะออกเลขที่เราเห็นบางทีก็อาจจะออกตัวแปรเนาะ
เอออาจจะ
ครับ
ค่ะ
เอาตัวเป
หรือว่าเก้าห้าสามอะไรทำนองนี้ก็ได้
เออนั่นแหละมันไม่แน่เนาะ
ครับ ครับ ก็มีประมาณนี้เนาะยายเนาะครับ
จ้า
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับแนวทางความฝันของคุณยายเนาะครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณยายเล่ามาก็คือความฝันครับดูไว้เพื่อความบันเทิงก็ได้ดูไว้เพื่อเปรียบเทียบกับเลขของท่านผู้ชมก็ได้ครับ
จ้า
อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอลาคุณยายก่อนเนาะครับ
จ้า
เดี๋ยวให้คุณยายอวยพรให้ เอฟ ซี ในช่องของเขยอีสานใต้หน่อยครับผม
เออสาธุเด้อลูกเอ้ยได้ฝันให้อันนี้ก็ให้ถือเด้อเลขเบอร์ให้ ให้ให้ซื้อให้ตรงเนาะให้พ้นสิพ้นซาหาเพิ่นลือได้
ค่ะ ค่ะ
เออให้ซื้อโหลดอันที่ความฝันน่ะนะพระเจ้าอยู่หัวก็ได้ราชการที่เก้าผู้ขาฝันเห็น
ครับ
ฝันเห็นก็มีอยู่แต่พระท่านได้หาสาธุ
สาธุขอให้ออกปังๆเนาะคุณยายเนาะ
ให้ออกตรงๆเด้
ครับ
อกันหน่อยให้เพิ่นได้ซาเพิ่นได้ลือเนี่ยุ
ครับสาธ
สาธ
สำหรับคลิปุนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ